สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ ช่องครัวไทยนอร์เวย์มารายงานตัวแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้มีความดีใจหลายๆพี่น้องค่ะเดี๋ยวสิเล่าให้ฟัง ก่อนอื่นพามาเบิ่งบรรยากาศข้างนอกก่อนค่ะ พี่น้อง แดดออกช่วงนี้แดดออกทุกวันค่ะ แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าหิมะยังจะตกมาอีกไหมนะคะ เพราะว่ายังไม่กล้าเอามันฝรั่งออกมาปลูกเนาะ เตรียมดินไว้แล้ว เตรียมหัวมันฝรั่งไว้แล้วค่ะ แต่ว่ายังบ่กล้าเอาออกมาปลูก เดี๋ยวมันจะเป็นเหมือน2 อาทิตย์ที่แล้วที่ว่าแดดออกจัดๆหิมะละลายเบิดแล้ว แล้วก็หิมะตกลงมาหนักอีกจั่งซี้นะ เออ ยังบ่อยากเสี่ยงนะคะ ก็จะรอให้หมดอาทิตย์นี้ไปก็จะรอเบิ่งอาทิตย์หน้าคันว่าหิมะบ่มีแล้วเดี๋ยวก็จะเอามันฝรั่งออกมาปลูกพร้อมกับผักไทยที่เราปลูกชำไว้นะคะ สิมาให้เบิ่งอันนี้ต้นไม้ที่ว่าไปตัดมากันเมื่อวานนี่เมื่อวานเมื่อยแฮงพี่น้องเมื่อยเมื่อยแต่ว่าใส่เครื่องตัดก็จริง แต่ว่าลากขึ้นมาอิหยังขึ้นมามันเมื่อยเฮ็ดสองคนผัวเมียกับสามีค่ะ เมื่อยแฮงเมื่อวานนี่ได้เหงื่อเลย <laughs> พี่น้องค่ะ ค่ะ แล้วก็มาเฮ็ดทอดมันปลากินแซ่บๆพี่น้องค่ะมื้อนี้กำลังจะเตรียมตัวไปรับวัคซีนค่ะ พี่น้องค่ะ วัคซีนโคโรนามีดีใจหลายพี่น้องสามีได้วัคซีนแล้วค่ะ แต่ว่าตัวสาวไทยนี่ยังบ่ทันได้วัคซีนนะคะ เพราะว่าอายุยังน้อยอยู่ของประเทศนอร์เวย์นี่เขาจะให้บุคคลสำคัญก่อนนะคะที่จะได้รับวัคซีนอย่างเช่นหมอพยาบาล คนไข้คนป่วยที่อยู่ในโรงพยาบาล แล้วก็คนเฒ่าที่อยู่ใน sykehus หรือว่าบ้านพักคนชรานะคะ เขาจะให้กลุ่มนั้นก่อนนะคะแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นผู้สูงอายุตั้งแต่90 80 70 60ก็จะไล่ลงมาเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้สามีก็ได้คิวรับวัคซีนแล้วนะคะ เข็มแรกค่ะ พี่น้องกำลังจะเดินทางออกไปกันบ่ไกลจากที่นี่ดอกค่ะ ไปรับวัคซีนอยู่เมืองดาแลนะคะ ดาแลไกลห่างจากสตัมเน็ตนี่ประมาณครับประมาณ20นาทีค่ะ พี่น้องค่ะ ดีใจหลายค่ะ ดีใจกับแฟนค่ะ พี่น้อง อย่างน้อยก็อุ่นใจไปในระดับหนึ่งนะคะ ที่สามีได้รับวัคซีนแล้วนะคะ ถึงจะเป็นแค่เข็มแรกก็ดีใจนะคะ เพราะว่าสามีก็อายุเยอะแล้วเนาะแต่สามีเป็นคนที่แข็งแรงค่ะ แข็งแรงบ่ค่อยเจ็บบ่ค่อยป่วยนะคะ แต่ก็รับวัคซีนแล้วก็บ่แม่นว่าจะมั่นใจ100%ว่าเราจะบ่ติดโคโรนานะคะเราจะบ่ป่วยบ่อิหยังเนาะค่ะ เพราะว่าคนรับวัคซีนนี่บางทีรับวัคซีนมาก็แบบว่าก็ป่วยก็เจ็บก็ไข้นะคะ มันก็ มันก็ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของคนคนนั้นนะคะ พี่น้องคะเดี๋ยวสิมาพาให้เบิ่งดอกไม้พี่น้องดอกไม้ยังบ่ทันบานดอกไม้ยังหุบอยู่เพราะว่าอากาศมันยังเย็นอยู่เดี๋ยวสายๆจักหน่อยมันก็จะบานค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะให้เบิ่งเด้อนี่ค่ะ ดอกไม้ดอกสีม่วงเห็นบ่มันขึ้นเองตามสนามหญ้าพี่น้องขึ้นเป็นจุดเป็นจุดเต็มอยู่แล้วคันว่าสายๆแดดจัดๆกว่านี้สักหน่อยมันก็จะบานออกพี่น้องแล้วก็จะมีผึ้งโตใหญ่ๆผึ้งฝรั่งนั่นไหมผึ้งโตใหญ่ๆมันมากินมาดูดน้ำหวานจากน้ำดอกไม้นะคะ นี่ สวยค่ะ อากาศวันนี้ดีค่ะ วันนี้จะออกไปตกปลาอีกไหมก็ยังไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่ามีงานรออยู่ตรงนั้น <laughs> เห็นไหมเดี๋ยวจะตัดแล้วก็เอาไปสุมไฟแล้วก็จะเอาท่อนใหญ่ๆมันเก็บ เอามาเก็บเอาไว้ถ้าก่อฟืนก่อไฟหน้าหนาวหน้าหนาวปีหน้า ปีนี้ละช่วงหน้าหนาวนะคะ อากาศมื้อนี้จ้า ค่ะ รับวัคซีนเสร็จแล้วก็จะพากันไปช้อปปิ้งไปช้อปปิ้งซื้ออาหารนะคะ วันนี้ก็ถึงวันซื้ออาหารแล้วนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ไปซื้ออาหารมาประมาณเกือบ2 อาทิตย์แล้วนะคะ อยู่เมืองนอกนี่เราไม่จำเป็นต้องซื้ออาหาร ซื้อของกินทุกวันเนาะค่ะ เพราะว่ามันเปลืองมันเปลืองยังมันประหยัดพร้อมมาเราจะตั้งเอาไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งซื้อทีหนึ่งจั่งซี้ค่ะคันว่าอันใดเบิดอันใดเหลือน้อยอย่างนี้เราก็จดจดไปแล้วก็ไปซื้อค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็จะมีขวดพลาสติกแล้วก็ Go now. มาต่อกันค่ะพี่น้องตะกี้แฟนอุ้ยแมวแมวอุ้ยแมวน่ารัก แฟนเอิ้นขึ้นรถถึงเวลาแล้วค่ะ แมวน่ารักเออเป็นตารักกลับบ้านแท้เนาะแมว ค่ะก็ขับรถมาถึงเมืองดาแลแล้วค่ะ พี่น้องคะเมืองที่แฟนจะมาฉีดวัคซีนนะคะก็สาวไทยก็นั่งรออยู่ในรถค่ะบ่อยากขี้คร้านเข้าไปนำอุ้ยเดี๋ยวออกไปเล่นกับแมวก่อนพี่น้องจักก็แมวไผบ่ดุแมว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 ไปไหนแล้วหาแมวพี่น้องเบิ่งแมวขนฟูเชียวแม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 วไปไหนแล้ววะคือไว้แท้เอ้าไม่ยาไปไหนแล้วล่ะแมวหายแมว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 หาแมวบ่พ้อแมวแมวแมวนู่นไปแล้วไปแล้วแมวแมว บ่สนใจข่อยเลย แมว พี่น้องคะหนูมีเรื่องที่จะข้องใจอยู่เรื่องหนึ่งเฮ็ดจั่งใดก็บ่เข้าใจพี่น้อง เจ้าเห็นต้นไม้ข้างหน้านี่บ่ เออ หนูบ่เข้าใจว่ามันมีแต่ต้นแบบนี้ หรือว่าจั่งใดหรือว่าเขาตัดออกไปให้มันเป็นแบบนี้ แล้วเขาจะตัดออกไปเฮ็ดหยัง ให้มันมีแต่ต้นแบบนี้บ่แล้วใบมันไปไส <laughs> เขาคือบ่เอาใบมันนำเขาคือตัดใบมันออกพี่น้อง เห็นทุกที่เลยค่ะ ต้นไม้เนี่ย ต้นแบบเนี้ยมันจะมีแต่ต้นแบบเนี้ย แล้วก็เรียงแถวกันแบบเนี้ยค่ะ หนูมายามใดหนูก็บ่เคยเห็นใบมันจักเทื่อเห็นแต่ต้นโคลอแบบเนี้ยค่ะ พี่น้อง ทำไมเขาจะต้องตัดใบมันออกด้วยทำไมจะต้องให้มีแต่ต้นแบบนี้ ผู้ใดฮู้คอมเมนต์มาบอก <laughs> คอมเมนต์มาบอกหนูหน่อยเด้อ เนี่ย หนูไม่เข้าใจเลย จริงๆนะ มีแต่ต้นแบบเนี้ย แต่ก็เห็นอยู่ว่ามันเป็นรอยที่เขาตัดนะเห็นไหม แต่ก็ไม่เข้าใจว่าเขาตัดออกทำไม ทำไมเขาจะต้องให้เหลือแต่ต้นแบบนี้ หรือว่าเขาตัดแล้วรอให้มันงอกขึ้นมาใหม่ เราตัดแบบนั้นมันจะงอกขึ้นมาแบบไหนอะ <laughs> พี่น้อง ผู้ใดฮู้คอมเมนต์มาบอกหนูหน่อยเด้อ เนี่ย มีทุกที่เลยนะคะ อย่างในตัวเมืองก็เหมือนกัน ในตัวเมืองเนี่ย ในเมืองบาลาเกนเนี่ย ก็มีแต่ต้นแบบเนี้ย เรียงแถวกันอยู่ เขาจะต้องตัดกิ่งตัดก้านมันออกทำไมก็ไม่รู้เนาะ สวัสดีทุกคนค่ะ อันนี้เมืองดาแลค่ะ พี่น้องค่ะ สามีมาฉีดวัคซีนค่ะ สามีมาฉีดวัคซีนโคโรนาค่ะ เพิ่งได้รับเข็มแรกค่ะ อันนี้บรรยากาศรอบๆเมืองดาแลนะคะ ไม่ค่อยหนาวนะคะ วันนี้ค่ะ เริ่มเข้าหน้าร้อนแล้ววันนี้ไม่ค่อยหนาวนะคะ ก็อากาศก็เย็นๆสักหน่อยนึงค่ะ พี่น้อง ใบไม้ใบหญ้าต้นไม้ก็เริ่มแตกใบเริ่มแตกดอกออกมาแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ เห็นไหมนี่ ถัดไปทางนู้นจะเป็นสถานีรถไฟค่ะ จะเป็นสถานีรถไฟไปทางพูนครับ ไปทางพูนก็จะไปบาลาเกนพี่น้อง ไปบาลาเกนคันว่าขับ ไปทางพี่ก็จะไปโวดไปกูนไปออฟโล เออ นี่เห็นไหมต้นอะไรไม่รู้นี่กำลังแตก ใบมันออกมานี่เห็นไหมค่ะ นี่แหละ ฉีดวัคซีน คนเฒ่าคนแก่ก็มารับวัคซีนอยู่นี่กันหลายค่ะ พี่น้องค่ะทยอยมากันเรื่อยๆ นี่เขามาฉีดวัคซีนกันอยู่ตึกนั่นแหละ อันนี้รถของสาวไทยนี่รถสาวไทยจอดอยู่นี่แล้วแฟนก็ย่างไปพูนย่างไปฉีดวัคซีนตรงนั้นแหละค่ะ เอาเมืองบรรยากาศมื้อนี้มาฝากค่ะ ผู้สูงอายุก็ทยอยกันมาเรื่อยๆค่ะพี่น้องคะมารับวัคซีนค่ะ เขาจะนัดกันเป็นเขาจะมีเวลานัดนะคะ นัดเป็นเวลาเวลาพอถึงเวลาเขาก็จะทยอยมากันเรื่อยๆค่ะ เขาจะบ่นัดมาทีเดียวตุ้มทีเดียวนะคะ เขาจะมาแบบว่าอยู่นี่บ่ว่าจะไปเฮ็ดอิหยังธุรกรรมที่ไหนก็จะต้องนัดเวลาไว้ล่วงหน้าเนาะค่ะเนาะนัดเวลาไว้ล่วงหน้าพอถึงเวลาแล้วก็ไปทันเวลาเวลาทำงานเวลา คือคนนอร์เวย์นี่จะให้ความสำคัญต่อเวลานะคะ ทุกอย่างจะต้องเป๊ะจะต้องตรงเวลานะคะ เกินแม้แต่1 นาทีหรือช้าแม้แต่1 นาทีก็ไม่ได้นะคะ ไม่ได้ <laughs> เห็นไหมแดดออก ผัวไทยนอร์เวย์ไม่ได้เดินเข้าไปด้วยดอกค่ะ ให้แฟนเดินไปคนเดียวเพราะว่า ผัวไทยนอร์เวย์รออยู่นี่ดีกว่าค่ะ รออยู่นี่มาพูดคุยกับพี่น้องทางบ้านดีกว่าเนาะอัดคลิปพูดคุยกับพี่น้องทางบ้านดีกว่าเนาะค่ะ ค่ะ วันนี้คนออกมาเดินเยอะค่ะ อากาศดีคนก็ออกมาเดินเยอะค่ะพี่น้อง ค่ะ แฟนก็มารับวัคซีนค่ะ ก็ว่าก็ดีใจดีใจกับแฟนค่ะ แล้วก็ดีใจกับเจ้าของนำเพราะว่า ก็ป้องกันไว้ก่อนเนาะเนาะค่ะเนาะก็ช่วงนี้โควิดโคโรนามันน่ากลัวค่ะพี่น้องคะน่ากลัวอันตรายหนูก็ติดตามข่าวอยู่เมืองไทยอยู่ตลอดนะคะ ติดตามข่าวที่เมืองไทยตลอดตอนนี้เมืองไทยก็แย่ค่ะ แย่ ช่วงนี้โคโรนามารอบที่3ที่ไทยนะคะ ก็แย่ค่ะก็เป็นห่วงคนทางบ้านอยู่แต่ว่าก็บอกให้เขาดูแลตัวเองนะคะ ดูแลตัวเองให้ดี อย่าไปหม้องสุ่มเสี่ยงนะคะ นั่นแหละค่ะฉีดวัคซีนเสร็จจากวัคซีนแล้วก็จะไปชอปปิงค่ะพี่น้องไปซื้อของกินซื้ออาหารมาไว้ค่ะหน้าก็จะ มันๆจักหน่อยก็อย่าว่ากันเด้อทาแต่ครีมบ่ได้ทาแป้งพี่น้องขี้คร้านทาแป้ง <laughs> เป็นคนบ่ค่อยมักแต่งหน้าแต่งตัวนะก็ล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำอาบหยังแล้วก็ทาแต่ครีมค่ะทาครีมทาครีมก็เหนื่อยแล้วพี่น้องเพราะว่าต้องทาทั้งตัวเนาะ เนาะค่ะ อยู่เมืองนอกนี่สำนักงานต่างๆเขาบ่ได้เป็นแบบ สำนักงานของไผของมันแบบเป็นหลังๆๆไปนะคะ บางทีก็เป็นแบบตึกเดียวแต่ว่ามีหลายสำนักงานมีชั้นก็จะมีชั้นนี้สำนักงานนี้ห้องนี้อีกสำนักงานหนึ่งจั่งซี้นะมันก็เลยหาบ่ค่อยพ้อพี่น้องเพราะว่าต้องขึ้นไป เทิงๆพู้นน่ะค่ะ บางทีโหลดหา search หาเอาในอินเทอร์เน็ตมันก็บ่ได้โชว์นะคะ มันก็บ่ได้โชว์ให้เห็นว่าเราจะต้องไปตรงนี้จุดนี้จุดนี้อะนะ แต่ก็ พูดถึงก็มาทันเวลาอยู่ค่ะ มาทันเวลาอยู่ นะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวไทยทั่วทุกมุมโลกแล้วก็ชาวไทยทั้งบ้านนะคะ ก็ขอให้ได้รับวัคซีนเร็วๆเหมือนสามีของอีนางนะคะ ค่ะก็ยังไงก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ก็บ่ได้เข้าไปกับเขาดอกค่ะ เพราะว่า เฮาบ่ได้ฉีดกับเขาอะนะก็เลยบ่อยากเข้าไปอะนะค่ะ เข้าไปเขาก็ ยังไงล่ะก็เซฟเจ้าของไว้นำนั่นนะค่ะ ก็ให้แฟนเข้าไปคนเดียวค่ะ ครัวไทยก็นั่งรอนั่งรออยู่ในรถนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพค่ะ บ๊ายบาย